สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซี ผม Athen แอดมินตัวน้อยผู้ดำเนินรายการคุยกับกราฟหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีวัน ศุกร์นะครับที่สาม ขออภัยนะครับ วันศุกร์ที่สี่ครับ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พบกันอีกแล้วครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ว่างนะครับ มา ทำคลิปนะครับ อัปเดตราคา บิทคอยน์ กันนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ บิทคอยน์ นะครับ วันนี้ แนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เนาะ ประมาณนี้ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะ นี่ประมาณนี้นะครับ จากรอบที่แล้วนะครับ ที่ผมตีเส้นไว้ก็เส้นก็ยังเหมือนเดิมเนาะ แนวต้านเนี่ยประมาณนี้เลย เส้น วี แวป เนี่ยก็แนวต้านประมาณ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน เนี่ยขยับอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ว่า เด้งไปชนเนี่ยแนวต้านที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อย เนี่ย ไม่ผ่านเนาะ เป็นแนวต้านของเส้น วี แวป บนยอด ไฮเก่า รอบที่แล้วแล้วน่ะใช่ไหม ประมาณ สิบสาม สิบสี่ เมษายนน่ะ ช่วงเนี้ยประมาณช่วงสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงนั้น ชน ชนไปรอบหนึ่งก็ไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้ ระวังนะครับ ระวังลง ถ้าลงรอบนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงต่ำกว่าเท่าไหร่เนี่ย ถ้าหลุดประมาณ สี่หมื่น หกร้อยห้าสิบ ประมาณเนี้ย ก็คือไหลยาวเลยนะ เรามาระวังนิดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ แนวรับมีเส้น trend line อยู่เส้นหนึ่งนะครับ ตีไว้ประมาณนี้ก็ได้ครับ แนวรับอีกเส้นนะครับ เป็นแนวรับเส้น วี แวป นะครับ ประมาณ สี่หมื่นหกร้อย นะครับ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ ถ้าหลุดต่ำกว่านี้ก็คือไหล ไหลลงไปข้างล่างนะครับ อาจจะมีการไหลลงไปข้างล่างนะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะถามว่า เอาลงขนาดนี้ทำไมไม่ short นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ short นะครับ ที่ short อยู่ข้างบนครับ ที่ short อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน เนี่ย ประมาณเนี้ย ที่ short นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ short นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราอยู่ที่แนวรับนะครับ แนวรับมีโอกาสเด้งสูงนะครับ ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ แต่ผมยังมองว่าให้น้ำหนักไปทางลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย บางคนอาจจะบอกว่าเป็นการยก high low เนาะ high low แต่ตรงเนี้ยยังเป็น lower high อยู่นะครับ lower high ก็อาจจะขึ้นได้ก็ได้นะ แต่ว่ายังไม่ทำ high high นะครับ ต้องทำ high high ไปก่อนถึงจะ มีโอกาสกลับตัวสูงเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่เห็นว่า มีอาการกลับตัวเป็นขาขึ้นไปเลย อาจจะเป็นระยะสั้นๆนะที่เป็นขาขึ้นเนาะ แต่ภาพใหญ่ๆเนี่ย ภาพใหญ่ประมาณเนี้ย มองให้กว้างขึ้นเทรนยังเป็นขาลงอยู่นะ ยังมองไว้อย่างนี้เนาะ แนวต้านอันนี้ก็เอาออกไปก่อนก็ได้เนาะ แนวรับก็เส้น trend line ประมาณเนี้ย ให้ตีง่ายๆเนาะ อาจจะมีคนเทขายลงมานะครับ อ่าเดี๋ยวเอาเส้นสีขาวนะครับ ตรงนี้เราอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแนวรับนะครับ แต่ว่า ถ้าใครอยากจะรับเนาะอยากจะรับแบบ อาจจะขำๆหน่อยเนาะก็ รับรับได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เส้น วี แวป นี่ตกไปแล้ว ก็ระมัดระวังนะครับนิดหนึ่ง ถ้าหลุดเส้น วี แวป ประมาณอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละหลุดประมาณ สี่หมื่น เนี่ย สี่หมื่นหกร้อย ประมาณเนี้ยก็อาจจะไปเจอกันที่แนวรับตรงนี้ก็ได้นะ แนวรับ trend line ตรงนี้ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าหลุด สามหมื่นแปดพัน จริงๆ ก็อาจจะไปเจอข้างล่างเลยนะ ไม่รู้ไปไหนเลย อาจจะไหลซึมยาวเลยก็ได้นะ เป็นไปได้นะครับระมัดระวังนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวนะเช็คจาก volume profile นิดหนึ่งนะครับ แนวต้านตรงนี้อยู่แถวไหน โอ้โห แนวต้าน สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยก็ค่อนข้างหนาเลยนะ แนวรับก็ อืม เส้น trend line ตรงนี้แหละ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่น เนี่ยแนวรับ ใครจะเล่นสั้นก็ได้นะ แต่ไม่ไม่แนะนำให้เล่นสั้นนะครับ เล่นเล่นสั้นมีโอกาสพลาดนะครับ แต่ว่าถ้าใครถนัดก็ตามสบายนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ดูทรงจะตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นเนาะ ใครเล่นตาม ซี ดี ซี หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตามระบบไปก่อนเนาะ เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตอนไหนนะครับ ก็ใช้วิชา Money Management ให้ดีก็แล้วกันเนาะ ซี ดี ซี เนี่ยเขียวไปเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่สามนะครับ วันที่สามเจอแท่งแดงปั้งเต็มๆเลยนะครับ วันนี้ก็ใครเล่นตาม ซี ดี ซี ก็อาจจะขาดทุนนะครับ เจอดอดาวนะครับได้นะครับ เหมือนรอบที่แล้วเนาะที่เป็นการตัดหลอก รอบนี้อาจจะขึ้นไปก็ได้นะ ตรงนี้อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เป็น wave อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าระมัดระวังนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่าเส้น วี แวป นี้ก็อาจจะไปเจอข้างล่างเหมือนเดิมเนาะะต่อมา total market cap นะครับ market cap เหมือนทำฐานของราคานะตรงนี้ แต่ว่ายังยังไม่ confirm นะครับ ตรงเส้นเนี้ย บางคนอาจจะมองว่าเป็น double bottom นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ที่จะเป็น double bottom นะครับ แต่ว่ายังไม่ทำ higher high นะครับ ต้องต้องต้องผ่านประมาณ สองจุดศูนย์ห้าสี่ trillion ไปให้ได้ก่อนเนาะ จะเป็น higher high เพื่อ confirm double bottom แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ confirm นะครับ อาจจะมีการลงต่อนะครับ แนวต้านนะครับ แนวต้านก็ท่านก็ตีเส้น trend line ไว้อันหนึ่งเนาะ ใครเล่นตาม trend line ประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปก็ short ก็ได้นะ ขึ้นไปชน trend line นี้ก็ short อันนี้ total market cap อาจจะ short ไม่ได้เนาะ ตรงนี้ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาเนาะสำหรับ total market cap เพราะว่าเงินไหลออกจากตลาดมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเป็น Bitcoin Dominance นะครับ Bitcoin Dominance ก็ ซี ดี ซี ก็เขียวเนาะ ฐานของราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ นี่แหละประมาณนี้ Bitcoin Dominance นะครับ ตอนนี้ก็กำลังฟอร์มตัวเป็น ตรงนี้เป็น Triple Bottom นะครับ แต่ว่าต้องรอ confirm ก็คือต้อง break ประมาณ High ที่ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ไปให้ได้ก่อนเนาะ จะเป็นการ confirm Triple Bottom นะครับ อ่ะผมมองไว้อย่างนี้ แต่ว่า Trend Line ตรงนี้ยังไม่หลุดนะครับ Trend Line ตรงนี้มีนะครับ ตรงนี้ยังไม่หลุดนะครับ ตีเส้น Trend Line ไว้หนึ่งนะครับ ปั้งตรงนี้อ่ะ ตีอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะตีอย่างนี้ก็ได้นะครับ เส้นนี้ดีกว่าเนาะ เส้นนี้ดูราคามี action เหมือนเหมือนกันเนาะ ขึ้นมาแล้วก็เด้ง ขึ้นมาแล้วก็เด้ง ชนเด้ง ชนเด้ง อ่ะ ตรงนี้แนวรับนะครับ Bitcoin Dominance ก็อาจจะลง ประมาณ สี่สิบสอง เนี่ย ถ้าหลุด สี่สิบสอง ก็อาจจะลงต่อก็ได้นะ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาดัชนีค่าเงินดอลลาร์นะครับ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเหมือน การขึ้นค่อนข้างรุนแรงเนาะ ตั้งแต่ ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ไปถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย การขึ้นค่อนข้างรุนแรงนะครับ ในกราฟ Day อาจจะดูอะไรไม่ไม่ค่อยชัดเนาะต้องไปดูกราฟ Week นะครับ ภาพ Time Frame ใหญ่ๆเนาะ เพิ่มความแม่นยำมากขึ้น อ่า เหมือนการขึ้นก็ค่อนข้างอ่อนแรงไปแล้วนะ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ย เหมือนอาจจะขึ้นต่อได้อีกสักพักหนึ่งแล้วค่อยลงเนาะ เพราะว่าเกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับ โมเมนตัมหักหัวทิ่มลงเนาะ แต่ราคายังขึ้นอยู่ มันเกิดความไม่ ค่อยไปทางเดียวกันเนาะ เกิดในทางกลับกันนะครับ ก็ เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีการลงเนาะ pattern ประมาณนี้ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะดูเหรียญเอาคอยให้นะครับ ตัวแรกนะครับ อ่า เอฟ ที ที นะครับ เอฟ ที ที เนี่ยลงมาแล้วเนาะ อ่า ลงมาแล้ว ตีแนวรับไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แนวรับ อ่า อันหนึ่งเนาะ แนวต้านก็ อ่า ข้างบนนี้เลยนี่ ประมาณเนี้ย ประมาณ สี่สิบเจ็ด เนี่ย ถ้าขึ้นไปใครเล่นขำๆเนี่ยก็ short ก็ได้นะครับ อ่า เส้น trend line ประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ย ดูมี action เนาะ ราคามี action นะครับ ตรงนี้ ดูว่ามองเส้น trend line ที่สำคัญนะครับ อาจจะเป็นเส้น trend line ที่สำคัญ ตัวนี้ sentiment ของตลาดในภาพกว้างๆประมาณเนี้ย ระยะสั้นๆเนี่ย ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ เป็นการทำ high low อยู่นะครับ ตรงนี้ high low แต่ว่ายังไม่ทำ high high นะครับ ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ แนวรับเส้น trend line ก็ประมาณนี้เลย Trend line สีฟ้าเนี่ยเบรกมาแล้วนะครับ ดู sentiment ตลาดก็ มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ แต่ว่า ข้อเสียก็คือ volume ยังน้อยอยู่นะครับ volume ยังน้อยนะครับ อยากให้เบรกขึ้นมาแล้ว volume เยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นที่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่า บิตคอยน์ มัน มันไม่ขึ้นนะ ก็เลยทำให้เหรียญเอาคอยต่างๆไม่ขึ้นไปด้วย ต่อมานะครับ avax avax อาร์ เอส ไอ ภาพ Day ยังต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ อ่า ตีแนวต้านไว้หนึ่งก็ได้เส้น trend line นะครับ trend line ไว้ตรงนี้นะครับ ปั้ง อ่ะ แนวต้านก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เหมือน trend line ตรงนี้จะหลุดไปแล้วเนาะ พยายามกลับเข้ามาใน sentiment เดิมก็กลับเข้ามาไม่ได้นะครับ แนวรับอาจจะตีไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แนวรับประมาณ ห้าสิบเก้า นะครับ เล่นในกรอบนี้นะครับ sideway นะครับ ถ้าลงมาประมาณ ห้าสิบเก้า ก็ลองก็ได้นะครับ เป็นไปได้ก็อาจจะลองได้นะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ เนี่ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเล่นเส้น trend line อย่างนี้ก็ได้นะแนวรับประมาณ ห้าสิบแปด นะครับ แนวรับสำคัญ ดูตาม volume profile ก็ได้นะครับ อ่า volume profile ตรงนี้ก็มีแนวรับนะครับ ตรงนี้ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด แนวรับค่อนข้างหนาเลยประมาณ ไปถึง หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย ประมาณนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ต่อมานะครับ Ball Balancer นะครับ เบาลงค่อนข้างหนักเลยนะ ซึมลงเรื่อยๆนะครับ ตีแนวต้านไว้หนึ่งก็ได้นะ ตรงนี้ เป็นแนวต้านของ trend line นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ค่อนข้างสำคัญเลยแหละ ซูมดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นเนี้ยมี มี action นะครับ ราคามี action กับเส้นนี้หลายรอบเลยนะครับ เหมือนจะพยายามเบรกเส้นกดมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการ sideway ในระดับหนึ่งเนาะตรงนี้ แนวรับก็อยู่ตรงนี้แหละครับบอลเนี่ย ถ้าหลุดตรงนี้ก็อาจจะไปไปเจอข้างล่างเนาะ อาจจะไปเจอกันที่ไหนก็ไม่รู้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ball Balancer ต่อมา jfin นะครับ jfin มีแนวต้านเส้นขาวนี้นะครับ ถ้าเบรกขึ้นมาได้อาจจะลุ้นไปต่อเนาะ เส้นอะไรเนี่ยไม่รู้ ไอ เอส ไอ ยังต่ำอยู่นะครับ ไอ เอส ไอ สามสิบสาม นะครับ อาจจะลงได้ต่อนะครับ ถ้ามันจะขึ้นจริงมันก็อาจจะมีสัญญาณ bullish divergence นะครับ แต่ว่าข้อดีของการลงของราคาเนี่ยมี volume น้อยใช่ไหมเนี่ย สังเกตได้ว่า volume เนี่ยค่อนข้างเบาบางเนาะ ก็เป็นการลงของราคาที่ดีเหมือนกันนะครับ ลงเพราะว่าอาจจะไม่มีคนขายใส่นะ อ่ะอาจจะไม่ไม่มีคนซื้อนะครับ แต่ว่าคนขายก็น้อยเหมือนกันเนาะ อาจจะลงค่อยๆซึมนะครับ ต่อมาครับนะครับครับเหมือนเบรกเส้นแนวต้านตรงนี้ไปแล้วเนาะอาจจะกลับมา retest ก็ได้นะครับ แนวต้านสีขาวแล้วก็อาจจะไปชนเส้น วี แวป ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ ก็ได้นะ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเบรกมาแล้วก็เด้งไปชน สามร้อยแปดสิบ นะครับ มีโอกาสกัน volume พักตัวค่อนข้างดีนะครับ volume ต่ำเนาะ ไม่มีคนขายใส่เนาะ อาจจะคนซื้ออาจจะหายเนาะ ก็เป็นปกตินะครับ ต่อมา six นะครับ six ก็มีแนวต้านนะครับ แนวต้านขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ กดเราไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็จ่อเบรกแนวต้านนั่นแหละ ถ้ายัง sideway แบบนี้อยู่นะครับ ส่วนแนวรับก็ตรงไหนตรงนี้นะครับ แนวรับตรงนี้ถ้าหลุด ถ้าราคาปิดต่ำกว่า สี่จุด ประมาณ ห้าจุดศูนย์ เนี่ย ก็อาจจะไปลงไปเจอข้างล่างเนาะ อันนี้ต้องดูกันอีกทีนะครับ แนวต้านเท่าที่เห็นก็คือประมาณ แปด นะครับ แนวต้านประมาณ แปด แปด บาท ปั้งตรงนี้อ่ะ ขีดเส้นไว้หนึ่งเนาะ แนวรับก็ตรงนี้นี่แหละ ถ้าลงลงต่อจากนี้ก็อาจจะไปเจอข้างล่างก็ได้นะ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ต่อมา OMG นะครับ OMG Network OMG มีแนวต้านก็ตีไว้ประมาณนี้ก็ได้ ถ้าเบรกก็อาจจะมีลุ้นไปต่อนะครับ ตรงนี้หลุดแนวรับมาแล้วนะครับ ทำ low ใหม่นะครับ ทำ low ใหม่ อาร์ เอส ไอ มี bullish divergence หรือเปล่า ไม่มีนะ เดี๋ยวนะ มีหรือเปล่า อาร์ เอส ไอ ยี่สิบแปดจุดสองเก้า อาร์ เอส ไอ ยี่สิบแปดจุดสองเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ่ะ ตรงนี้มี bullish divergence เล็กๆนะครับ มี bullish divergence เล็กๆนะครับ OMG เนี่ย ทำให้ราคาเด้งขึ้นมานิดหน่อยเนาะ อาจจะไปชนแนวต้านตรงนี้ก็ลงต่อก็เป็นไปได้นะครับ bearish divergence อ่ะใช่ตรงนี้มันขึ้นมาเป็น bullish divergence แล้วมันก็โดนตบกลับด้วย bearish divergence นะครับ ตรงนี้อ่ะเป็น hidden bearish divergence นะครับ ตรงนี้อ่าดูชัดๆนะครับระมัดระวังนิดหนึ่งบางคนออกบอกอาจจะมีเฮ้ยพี่ bullish divergence เฮ้ยน้อง bullish divergence มาแล้วเนี่ย ราคาต้องขึ้นดิ มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปโดนเอ่อ bearish divergence กลับตบกลับลงมาเนาะต้องให้ อาร์ เอส ไอ เนี่ย reset เพื่อขึ้นไปเกิด bullish divergence ใหญ่ๆหน่อยแล้วขึ้นไปแล้วไม่โดน bearish divergence ตกลงมานะครับสำหรับ OMG เนาะอาจจะมีการลงต่อนะครับ ต่อมา Axie นะครับ Axie ตรงนี้อาจจะเป็นฐานของราคาก็ได้นะ แต่ว่าผมมองว่าเป็นแนวรับนะครับ เราก็ตีแนวต้านไว้หนึ่งนะครับ ตรงนี้ แนวรับก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ เนี่ยเป็นแนวรับที่ดีนะครับตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ยังไม่มี bullish divergence นะครับ bullish divergence เหมือนจะมีเล็กๆ ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมยอดนี้ไปยอดฐานนี้ไปฐานนี้นะครับ เกิด bullish divergence เล็กๆนะครับ ทำให้ราคาเด้งขึ้นมาเนาะตรงนี้ อาจจะ sideway ต่อเนาะแล้วก็ทำ bullish divergence ในกราฟ day เพื่อขึ้นนะครับ ถ้าถ้ามันจะขึ้นนะ ถามว่านี่ wave อะไรก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า wave อะไรนะครับ อาจจะเป็น ห้า จบไปแล้วก็ A B C ก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครชำนาญเรื่อง wave เนี่ย เพราะว่า wave สาม ถ้าจำไม่ผิดต้นต้น wave สามเนี่ยจะมี volume สูงเนาะตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็น สาม สี่ ห้า ก็ได้ ขึ้นไป ห้า แล้ว extend ขึ้นไปเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ใครที่เก่ง Elliott Wave ก็มา อธิบายให้ก็ได้นะครับ ก็จะขอบพระคุณมากเลยนะครับ ต่อมา SOL นะครับ SOL ทำไมตรงนี้เหมือน Head and Shoulder จัง แล้วก็ลงฟึบใช่ไหม ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ แต่ว่า ทำ low ใหม่นะครับ ราคาทำ low ใหม่ แต่ อาร์ เอส ไอ เกิด bullish divergence นะครับ ค้าง bullish divergence ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เป็นไปได้ที่ราคาอาจจะมีการเด้งนะครับ ตรงนี้ เห็นไหม ฟึบราคาทำฐานต่ำลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ยกตัวสูงขึ้นนะครับ เกิด bullish divergence นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลย แต่ให้ระมัดระวัง อ่ะ นั่นไง เวลาขึ้นไปแล้วมันก็เกิด bearish divergence ตบกลับลงมานะครับ ตรงนี้ อาจจะลงต่ออีกสักเฮือกหนึ่งเนาะ เพื่อ ไป reset อาร์ เอส ไอ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผม Athen แอดมินตัวน้อยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ